สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้มีสินค้าดีๆมารีวิวนะครับให้ได้รับชมกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น solar charger นะครับหรือว่า controlcharger นั่นเองนะครับสำหรับใช้งานในระบบโซล่าเซลล์นะครับของเก่าของผมนะครับเป็นรุ่นเก่ารุ่นแรกๆเลยนะครับมันเจ๊งไปแล้วนะครับมัน ถ้าถามว่ามันใช้งานได้อยู่ไหมนะครับมันใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพนะครับการทำงานของมันนะครับ ด้อยค่าลงนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ดีกว่านะครับตัวนี้นะครับรองรับทั้งระบบ สิบสอง โวลต์และก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็ผลิตจากจีนนะครับไชน่าจีน ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นหน้าจอสีนะครับหน้าจอสี ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะติดตั้งกับแผงของผมได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ากล่องเดิมนะครับมันจะเป็นแบบอันเล็กอยู่นะครับ มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือการใช้งานการติดตั้ง เบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้รองรับกระแสสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับกระแสสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์มีช่อง ยู เอส บี มาให้ สี่ ช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ซ้ายสอง ขวาสอง รองรับระบบ สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ มีปุ่มเมนูมีปุ่ม on ปุ่ม off ตรงนี้จะเป็นการต่อ สายไฟสองเส้นบวกลบที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นำมาต่อเข้าด้านล่างตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงกลางจะเป็นแบตเตอรี่นะครับก็มีขั้วบวกขั้วลบบอกไว้ชัดเจน ขวามือจะเป็นระบบแสงสว่างนะครับก็มีบวกลบไว้ชัดเจนต่อให้ถูกต้องห้ามสลับขั้วกันนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่จะต้องทำนะครับก็คือนำสายจาก แบตเตอรี่นะครับนำมาต่อที่ controlcharger ก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับจะมีบวกลบอยู่นะครับต่อให้ถูกนะครับอย่าสลับกันนะครับเดี๋ยวกล่อง control นะครับอาจจะเจ๊งได้นะครับอาจจะพังได้ช็อตได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ต่อแผงโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งที่เป็นหลอดไฟนะครับจะต่อใช้งานหรือไม่ต่อก็ได้นะครับอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็นำไปคีบที่แบตเตอรี่ได้เลยนะครับพวกอินเวอร์เตอร์นะครับหรือหลอดไฟที่เราต้องการ ที่จะใช้งานนะครับที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับก็ไปเสียบที่แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมตัวด้านในนะครับจะเป็นอลูมิเนียมส่วนตัวด้านนอกจะเป็นพลาสติก นะครับค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับแข็งแรงนะครับบีบแล้วไม่มียุบนะครับไม่มีย้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวติดตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เป็นแบบสีนะครับตัวนี้นะครับบอกโวลต์บอกแอมป์นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะ สวยงามขนาดไหน ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการ ต่อนะครับต่อเสร็จแล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับก็เข้าตรงกลางแผงโซลาร์เซลล์ก็ฝั่งซ้ายหลอดไฟก็ฝั่งขวานะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับไม่มีแดดนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ชาร์จอยู่นะครับแค่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับคุณผู้ชมแบตเตอรี่นะครับก็ขึ้น สิบสี่ โวลต์นะครับขึ้น สิบสี่ โวลต์ สิบห้า โวลต์ output นะครับก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือไม่มีการใช้งานนะครับถ้าต่อหลอดไฟเมื่อไหร่นะครับมันเรากด on นะครับกด on นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับหลอดไฟที่ใช้งานของผมนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับกินกระแสอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับประมาณ สอง แอมป์ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง แอมป์ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะบอกโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับโวลต์ของแบตเตอรี่ด้านบนนะครับก็จะบอกแอมป์นะครับแล้วก็โวลต์นะครับโดยการกดที่เมนูนะครับก็จะขึ้นโวลต์นะครับว่าแผงกี่โวลต์นะครับแผง สิบเก้า โวลต์นะครับตัวนี้นะครับขึ้นอยู่ สิบเก้า โวลต์จุดสามนะครับคุณผู้ชมนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คำว่าเมนูนะครับก็จะเป็นคำว่า M นะครับ ศูนย์จุดแปด แอมป์ นะครับตอนนี้นะครับเริ่มมีแสงแดดมาบ้างเล็กน้อย เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันจะใกล้เที่ยงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเมฆมาบังอยู่นะครับวันนี้นะครับอากาศนะครับ ศูนย์จุดแปด แอมป์ นะครับไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับชาร์จเข้าแบตเตอรี่ output นะครับก็อยู่ที่สองแอมป์นะครับเพราะว่าเปิดไฟถ้าปิดไฟนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ประมาณนั้นนะครับมันเป็นเลขวิ่ง ปกตินะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะครับเป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดานะครับคุณผู้ชม ราคามันแค่หลักร้อยมี ยู เอส บี นะครับมาให้สี่ช่องก็สามารถเสียบใช้งานได้เลยชาร์จมือถือก็ได้นะครับคุณผู้ชม คุณภาพก็ถือว่าโอเคเหมาะสมกับราคานะครับเป็นหน้าจอสีนะครับสามารถปิดได้นะครับปิดไฟตรงนี้ได้นะครับโดยการกดคำว่า on off แช่ไว้นะครับก็สามารถที่จะปิดหน้าจอได้ นะครับหน้าจอนะครับก็จะดับไปนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าจอเขาก็จะติดมานะครับคุณผู้ชมนะครับ ส่วนรายละเอียดของเมนูนะครับเดี๋ยวต้องศึกษาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันน่าจะมีการที่จะ ดูแบตเตอรี่อะไรต่างๆตั้งไฟติดอัตโนมัติอะไรนะครับมันมีหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องเรียนรู้กันไปอันนี้นะครับก็รีวิวแบบคร่าวๆนะครับแบบคร่าวๆเผื่อใครจะติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ พี วี นะครับ พี วี input นะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับกำลังชาร์จอยู่นะครับแลบกระพริบสีเขียวแบบนี้นะครับ work นะครับก็คือเปิดไฟนั่นเองนะครับถ้าเรากดปุ่มเปิดไฟนะครับไฟสีแดงคำว่า work walk ตรงนี้นะครับถ้าอ่านผิดก็ว่าไปก็จะติดขึ้นเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ กดปิดนะครับเขาก็จะดับไปนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจนะครับผมก็จะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับอันนี้นะครับผมก็ต่ออินเวอร์เตอร์นะครับเผื่อใช้งานนะครับ ก็สามารถอันนี้นะครับก็ต่อกับแบตเตอรี่นะครับไปคีบกับแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ สิบสามโวลต์จุดเก้านะครับสองร้อย สามสิบแปดโวลต์นะครับที่นำไปใช้งานนะครับทดสอบมาแล้วนะครับต่อทีวีได้นะครับพัดลมได้นะครับตามนี้เลยนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้นะครับ สี่พัน วัตต์นะครับรุ่นนี้นะครับ สี่พัน วัตต์ ถ้าสนใจนะครับก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับในส่วนของตัว Control Charger นะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับสอบถามคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมมันมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์นะครับแล้วแต่ขนาดแผงนะครับคุณผู้ชมรีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ